ShowBiz ในวันนี้จะบอกว่าเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นแทบทุกวันตามไม่ทัน แต่ถ้าอยากย้อนยุคกลับไปดูความรู้สึกดีๆ Nostalgia กำลังจะบอกคุณครับ ShowBiz ในวันนี้นะครับอยากพาท่านผู้ชมมารู้จักกันว่าทำไมช่วงนี้ทุกคนไถ TikTok หรือว่า TT นี่นะครับจะได้ยินเพลงย้อนยุคสมัยเก่าๆแม่60 70 จนทำให้เด็กรุ่นใหม่ในยุคที่เรียกกันว่า Gen Z ถามว่าเพลงนี้มันคือเพลงอะไร ไม่ว่าจะเป็นเพลงชื่อดังอย่างเช่น One Way Ticket หรือแม้แต่ Can't Take My Eye Off You กันเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับคนในยุคปัจจุบัน ซึ่งเต็มไปด้วยเด็ก Gen Z ที่เติบโตมากับโซเชียลมีเดียเห็นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ แต่ความรู้สึกความนึกคิดกลับย้อนยุคไปจนกระทั่งมีคำคำหนึ่งที่ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับ Nostalgia นะครับคำว่า Nostalgia นี่นะครับถ้าเราจะพูดกลับไปหลักทฤษฎีนิดหนึ่งเนี่ยมันเป็นคำที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณโบราณกันมาแล้วนะครับในยุคที่ทหารเนี่ยนะครับไปรับใช้ชาติ และปรากฏว่ามีความรู้สึกนึกถึงบ้านเกิดของตัวเองนี่นะครับมันไม่เหมือนกับ homesick กันเลยนะฮะเพราะว่านี่คือความรู้สึกที่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นยุคสมัยใหม่ที่นำมาใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจได้หลายรูปแบบกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือ Product ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยอดีต แต่ว่าคนในปัจจุบันซึ่งสมัยเมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว ตอนนี้เป็นคนสูงอายุเข้าไปแล้วนะฮะนี่คือเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ แม้แต่เรื่องของการบริการครับมีการจัดนิทรรศการกิจกรรมต่างๆ ที่ย้อนยุคกลับไปสมัยวันวานยังหวานแซ่บอยู่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เด็กยุคในปัจจุบันที่เติบโตขึ้นมา แต่เขาไม่เคยเห็นอะไรเลยในอดีตที่คุณพ่อคุณแม่เขาเล่าให้ฟัง เขาก็ได้สัมผัสกับความเป็น Nostalgia ต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับวันนี้อยากเล่าให้ฟังนะครับว่าคอนเซปต์หรือแนวความคิด Nostalgia เป็นหนึ่งในธุรกิจที่สามารถฝ่ากาลเวลาย้อนยุคจนถึงอดีตและไปต่อในปัจจุบันได้ท่านผู้ชมจำตัวการ์ตูนที่เรียกกันว่าทามาก็จิได้ไหมครับฮือฮามากเลยนะฮะในช่วงตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปัจจุบันนี่รวมๆ3ทศวรรษหรือ 30 ปีกว่าๆเนี่ย มีคนที่ยังสนใจติดอกติดใจและนึกถึงเจ้าตัวการ์ตูนทามาก็จิอยู่ตลอดเวลา ในยุคนั้นจำได้ไหมครับว่ามีการผลิตเป็นของเล่นขึ้นมา ให้เราไปติดตามหาเจ้าตัวทามาก็จิแล้วอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะป้อนอาหารมันในรูปแบบที่เป็นเสมือนจริงหรือว่า virtual ได้ จนทำให้เจ้าเครื่องเล่นตัวนี้นี่นะครับขายดิบขายดีในช่วง 30 ปีมาเนี่ยนะฮะรู้ไหมครับว่าขายไปทั้งหมดกี่ชิ้น 100 ล้านเครื่องทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าจะพูดกันตรงๆ อย่างเช่น Gen X อายุ 50 50 55 เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก็เคยเจอตัวการ์ตูนหรือ character อะไรบ้างทามาก็จิก็เป็นตัวหนึ่งโดราเอมอนหรือโดเรมอนก็เป็นตัวหนึ่งครับ หรือถ้าถอยไปมากกว่านั้นก็อันปังแมนเนี่ยเหมือนกันครับ จึงทำให้พวกบริษัทสมัยใหม่เนี่ยนำเอา character ในอดีตเนี่ยมาเตือนความทรงจำจนในที่สุดเกิดคำฮิตในโลกโซเชียลมีเดียเขาเรียกว่าอะไรฮะเด็กหนวด ไม่ใช่เด็กที่มีฮอร์โมนและแก่เกินวัยและมีหนวดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า kidult Kidult มาจากคำว่า Kid บวก Adult แล้วเรียกกันว่าเด็กหนวดครับ เด็กหนวดก็กำลังพูดถึงกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยที่ในปัจจุบันเขาได้มีโอกาสและที่จะได้ซื้อสินค้าของเล่นหรือบริการในอดีตย้อนยุคกลับไปที่ตอนที่เขาเป็นเด็กไม่สามารถจะซื้อหาได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ สังคมตัวต่อโมเดลกันดั้มในประเทศไทย นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เวลาท่านผู้ชมไปที่ญี่ปุ่นก็ตาม หรือในเมืองไทยก็ตามเนี่ยสังเกตดีๆนะฮะคนที่ชอบจะไปซื้อโมเดลตัวต่อกันดั้มเนี่ยมักจะเป็นคนระดับประมาณ Gen Y Millennium หรืออาจจะเป็น Gen X ด้วยซ้ำเพราะคนเหล่านี้ในอดีตเขาติดตามชมเกี่ยวกับเรื่องของการ์ตูนอย่างเช่นกันดั้มหรืออีกหลายตัว character หลายรูปแบบที่เกิดขึ้นเลยนะครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมกำลังให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้าถึงได้ง่ายที่สุดกับคำว่า Nostalgia มันคืออะไร และทำไมยุคนี้นี่นะครับ Nostalgia จึงกลับมาโด่งดังอีกครั้งในยุคที่เรากำลังอยู่กลางทศวรรษที่ 20 เนื่องจากว่า ถ้าเราจะดูกันแล้วในปัจจุบันนี้นะครับโครงสร้างประชากรทั่วโลกหรือแม้แต่ในไทยก็ตามเนี่ยนะครับเป็นคนที่อยู่ในวัยที่ผ่านมาตอนสมัยสิ้นสุดสงครามโลก หรือแม้แต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 คนกลุ่มนี้ถ้าพูดไปง่ายๆก็คือ Gen X ตอนนี้ก็ประมาณสัก 55 หรือกำลังจะกลายจากเกษียณ 60 นะคนกลุ่มนี้ในสมัยนั้นไม่ได้เป็นคนที่สะดวกสบาย เกิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าพ่อแม่รวย ตัวเองก็ต้องขวนขวายพยายามทุกสิ่งรูปแบบ ในชีวิตเนี่ยอาจจะไม่มีสิ่งที่เคยต้องการอยากจะได้ของเล่นบางชิ้นบางอย่าง หรือความรู้สึกไปท่องเที่ยวบางที่ก็ไม่เคยไป เพราะโอกาสไม่ให้เป็นยุคที่เรียกว่าปากกัดตีนถีบทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากันแหละครับ แต่พอตัวเองโตขึ้นมาถึงขนาดนี้ทำงานทำการโอกาสมีได้ มีทรัพย์สินเงินทองพออยากจะตอบสนองความรู้สึกในสมัยเด็ก ๆ ซึ่งไม่เคยได้รับเลยนะฮะนี่แหละครับจึงเรียกกันว่า Nostalgia ครับในปัจจุบันในประเทศไทยก็มีการเอาแนวคิดของ Nostalgia นี้มาใช้มากมายนะครับยกตัวอย่างเช่น ภาคการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีการนำเอารถจักรไอน้ำในสมัยอดีตตั้งแต่รัชกาลที่5เนี่ยออกมาวิ่งให้บริการในวันหยุดสำคัญทางการท่องเที่ยว ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับยังมีสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นกับแนว Nostalgia เหมือนกันครับ เช่นเราจะเห็นเสื้อผ้าย้อนยุค แม้แต่ในร้านฟาสต์ฟู้ดจำได้ไหมฮะร้านขายฟาสต์ฟู้ดชื่อดังแห่งหนึ่งเนี่ยยังย้อนยุคเอาเมนูสมัยที่เขาเปิดแรก ๆ ในประเทศไทย กลับมาอีกครั้ง จนกระทั่งในที่สุดก็เกิดเป็นเสียงสะท้อนในโซเชียลมีเดียว่านี่คือเมนูที่สมัยฉันยังหนุ่มยังสาวเนี่ยได้กลับมาทานกันอีกครั้ง Nostalgia เองนะครับจึงกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ วงการธุรกิจเนี่ยนะครับพยายามจะเอาสิ่งที่เป็นอดีตกับความรู้สึกทรงจำที่ดีๆ ซึ่งตอนนี้อยู่ในคนหลายรุ่นหลายวัย และสิ่งที่จะเป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะทำให้คนรุ่นใหม่วัย Gen Z นี่แหละครับซึ่งเขามีอายุเพียงแค่ประมาณแถว 25-26 ปีเนี่ยได้ระลึกถึงความทรงจำของรุ่นพ่อแม่ เชื่อมต่อย้อนเวลาไปถึงสมัยเมื่อ 70 หรือ 80 ปีที่แล้ว จึงทำให้ในทุกวันนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมนั้นจะอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียกับแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มักจะได้ยินเสียงเพลงย้อนยุค พอไปถามคุณพ่อคุณแม่บอกฮะเพลงนี้สมัยคุณพ่อคุณแม่ยังเป็นดิสโก้ sixties กันอยู่เลย แต่เด็กในวัยเพียงแค่อัลฟาหรือแม้แต่เด็กในวัย Gen Z วันนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงนี้ และไม่ว่าจะด้วยความบังเอิญยังไงก็แล้วแต่ความรู้สึกร่วมสมัยมันเชื่อมต่อกันได้ Nostalgia จึงกลายเป็น กลยุทธ์และอาวุธทางธุรกิจในยุคสมัยใหม่ และเชื่อว่าแนวคิดอย่างนี้ไม่มีวันตายครับ อย่าลืมนะฮะความรู้สึกดีๆย้อนยุคอย่างนี้ มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกในประเทศ หรือแม้แต่ภูมิภาคก็ตามครับ